ช่วงนี้ลุงแมวมีความรู้สึกอันหนึ่งนะครับ ไม่รู้ว่าทุกคนเป็นเหมือนกันหรือเปล่านะ ก็คือเรารู้สึกว่าตัวเกมอะมันเยอะมาก เล่นตามไม่ทันแล้วเฟ้ย <laughs> แล้วก็รู้สึกว่าเอ๊ะเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ย สักประมาณ ตอนเราเป็นวัยรุ่นนะประมาณ 20 ปีที่แล้วเนี่ย เราไม่รู้สึกว่าเกมมันเยอะขนาดนี้นะครับ ทุกเดือนเราก็จะไปซื้อหนังสือ Future Gamer นะ หรือว่าหนังสือ Play ใช่ไหมแล้วก็จะมี list ของเกมที่จะออกใช่ไหมครับว่ามีสกู๊ปเนาะมีเกมอะไรกำลังจะออกบ้างแล้วก็เลือกจากตรงนั้นเป็นหลัก แล้วก็ใน YouTube ต่างๆใดๆ trailer อะไรเงี้ยก็ไม่ได้มีเยอะนะครับ แล้วก็อินเทอร์เน็ตอะไรมันก็ไม่ได้เร็วมากนะในช่วงเวลานั้นนะจะเล่นในแต่ละเดือนหรือว่ารอบหลายเดือนเนี่ยก็ไม่ได้เยอะมากนะก็อาจจะซื้อมาแล้วก็มีเวลาในการจมดิ่งแต่ว่าในช่วงเวลานี้เนี่ยลุงแมวรู้สึกว่าเกมมันเยอะสุดๆเลยนะเยอะจนแบบว่าเล่นไม่ทันเลยนะครับ แล้วก็มีคำถามว่าเอ๊ะอันนี้เราคิดไปเองหรือเปล่า หรือว่ามันเป็น by fact นะลุงแมวก็เลยไปเปิดดูสถิตินะครับลุงแมวเอามาจาก statista.com นะครับ ตั้งแต่ปี 2024 นะถึงปี 2004 ก็ 20 ปีย้อนหลังเนอะว่าเกมเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะ แล้วก็อันนี้คือเกมที่ออกเฉพาะบน Steam เท่านั้น ในความหมายก็คือว่าถ้าเกิดไปออกบนแพลตฟอร์มอื่นๆด้วยเนี่ยก็อาจจะมีจำนวนมากกว่านี้นะครับ แต่เราเอาแค่ Steam เนี่ยรู้ไหมว่าเราจะเห็นชัดเจนนะ ถ้าปี 2004 นะ ซึ่งตอนนั้นอาจจะเพิ่งเริ่ม Steam เนาะ เกมอยู่ที่ 65 เกมนะครับ ในการออกบน Steam นะ ต้องไม่ลืมว่า อันนี้อาจจะไปสัมพันธ์กับตัวแพลตฟอร์มด้วยนะว่าแพลตฟอร์มตอนนั้นคนใช้ไม่เยอะหรืออะไรอย่างเงี้ยนะ หรือว่าเพิ่งเริ่มต้น Steam อะไรก็แล้วแต่แต่ 20 ปี จริงปีนี้ปี 2025 ต้อง 21 ปีที่แล้วด้วยซ้ำนะคือท่านผู้ชมลองคิดว่า 21 ปีที่แล้วบางคนอาจจะยังไม่เกิด <laughs> หรือว่า 21 ปีที่แล้วเราใช้ Steam มันแค่ไหนน้อยมากนะน้อยมากนะครับ แล้วก็มาถึงปีที่แล้วนะ 2024 เนี่ย เรามีเกมทั้งหมดทั้งสิ้นนะครับบน Steam นะ 15,422 เกม แล้วก็ถ้าท่านผู้ชมดูจะเห็นว่าจำนวนมันเพิ่มขึ้นทุกปีนะครับ เป็นกราฟที่แบบว่าพุ่งกระฉูด แต่ว่าเราจะเห็นจุดที่มันเป็นแบบจุดที่เริ่มเข้มข้นนะ หรืออาจจะพูดได้ว่าถ้าเราเอาไอ้รอบ 10 ปีนะเนี่ย ก็จะเห็นนะ 2014 มา 2024 นะครับ 2014 เนี่ยเกมอยู่ที่ 1,401 เกมเนาะ ในขณะที่ปี 2024 นะครับ เกมอยู่ที่ 15,422 เกม ก็ประมาณเท่าไหร่อ่ะ 10 เท่านะ 1,000%ใช่ไหม ถ้าลุงแมว 10 เท่า ใช่ป่ะ 10 เท่านะครับ โดยประมาณนะ นั่นเป็นเหตุผลที่ว่าถ้าเราดูนะ 15,422 เกม แน่นอนว่าทุกคนไม่เล่นทุกเกม มันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วเนอะแต่ว่าเกม 15,422 เกมของปี 2024 เนี่ย ลองคิดว่า 365 เข้าไปหารนะ โห ถ้าท่านผู้ชมจะเล่นให้หมดสมมตินะครับ ท่านผู้ชมจะต้องเล่นวันละโดยประมาณนะ 40 เกมนะครับ ถึงจะเล่นได้หมด ซึ่งอันนี้ไม่ make sense อยู่แล้วเนอะแต่พยายามจะพูดให้เห็นว่า มันเยอะขนาดนั้นนะ หรือพูดในอีกแง่นึงก็คือว่าเกมออกต่อวันเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ 40 เกม ต่อวันนะ ต่อวันนะครับ ซึ่งคำถามคือ เราก็เลยได้ยินช่วงอันนี้มัน 2024 ถูกป่ะ แต่เราจะได้ยิน 2025นะเฮ้ยทำไมมันเกิดการ lay off มีค่ายบางค่ายปิดต้องแบบลดจำนวนนะที่เราก็รู้สึกว่าโหมันมีเกมตั้งเยอะนะที่คนเล่นเยอะนะครับ แต่ก็ยังเจ๊งอยู่ดีนะ รู้ไหมว่าสาเหตุอันนึงเลยคือเรื่องนี้ ลองคิดดูว่าเกมออกวันละ 40 เกมอะต่อให้ขายคนทั่วโลกเนอะแต่ว่ามันจะไปถึง คนเล่นจริงๆสักกี่คนแล้วถึงระดับที่เรียกได้ว่าประสบความสำเร็จเนี่ยมีเท่าไหร่นะครับ และที่สำคัญมากเกมมันไม่เหมือนหนังนะ คือเราบอกว่าเราดูหนังวันละ 40 เรื่องนี้ก็เป็นไปไม่ได้อยู่แล้วใช่ไหมในเชิงเวลามันเป็นไปไม่ได้แต่เราอาจจะดูหนังวันละ 3-4 เรื่องเนี่ยยังพอเป็นไปได้ สมมติเรื่องละประมาณชั่วโมงครึ่งถึง 2 ชั่วโมงนะ 3-4 เรื่องก็8-10 ชั่วโมงสมมตินะครับ ก็ยังดูเป็นไปได้นะดูเป็นไปได้ก็จะดูจำนวนเนี่ยเยอะ กว่ามากนะแต่ว่าเกมเนี่ยท่านผู้ชมเล่นรู้ไหมว่าอย่างต่ำเกมนึงก็10 ชั่วโมงนะครับโดยประมาณนะถ้าหมายถึงว่าถ้าเล่นจบนะ10 ชั่วโมงก็ เถื่อนแล้วแหละเล่นวันละเกม <laughs> ถือว่าเถื่อนนะโหนี่เรายังไม่นับเกมมือถือเนาะเกม free to play อะไรที่อาจจะไม่ได้ลงบน Steam ลงบนแพลตฟอร์มตัวเองโอ้มีเยอะมากนะครับน่าคิดเหมือนกันว่าแล้วตัวเราเองในฐานะผู้เล่นเนี่ยมันจะนำเราไปสู่สิ่งใดเหมือนกันนะคือ เราไม่สามารถเล่นเกม Day One ได้ทุกเกมนะแม้แต่เกมที่แบบเป็นเกมฮอตๆเลยนะเกมใหม่ๆ Triple A ล้วนๆนะครับอาจจะมี 2A บ้าง 3A บ้างทุนกลางและทุนสูงขึ้นไปนะเนาะก็ยังไม่สามารถเล่นได้หมดนะ จริงๆเพราะฉะนั้นย้อนกลับมาว่าโอ้ถ้าเรารู้แล้วว่าเกมมันออกเยอะขนาดนี้ต่อปีนะต่อวันเนี่ย จริงๆเราไม่ต้องรีบก็ได้นะครับคือแล้วอย่างที่บอกกลไกตลาดก็คือ เนื่องจากของมันเยอะใช่ไหมเดี๋ยวมันก็ลดราคาเนาะเดี๋ยวก็แบบเพราะมันเป็นดิจิตอลถูกปะอาจจะไม่อยากเล่นแล้วหรือเดี๋ยวนี้เราอาจจะไปลง Game Pass ก็ได้อาจจะไปลง PlayStation Plus ก็ได้นะก็มันก็เลยจะย้อนแย้งกับความคิดที่ว่าเกมทำไมต้อง80เหรียญนึกออกไหมคือตอนนี้ก็จะมีอีกหนึ่งกระแสนะว่าเกมต้อง80เหรียญแล้วนะต้นทุนมันไม่ได้นะเข้าใจนะว่าต้นทุนอาจจะสูงจริงนะครับในฐานะของ ผู้พัฒนาเนอะแต่ว่าในทางกลับกันเนี่ยอย่าลืมว่าตัวเลือกมันมีเยอะขึ้นกว่าเดิมนะสมมติวันนี้เกม Triple A 1เกมออกเนาะ80เหรียญใช่ไหมแต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยลุงแมวมีอีก40เกม ให้เลือกซึ่งอาจจะเกมแค่ 20 เหรียญหรือ 10 เหรียญก็ได้นะ ก็น่าคิดน่าคิด ทำไมค่ายเกมนะถึงยังชาร์จ 80 เหรียญทั้งที่รู้สถานการณ์ว่ามันโหดหรือว่าเขากะแบบว่าถ้าซื้อหนึ่งครั้งนี่ก็แบบได้เงินเยอะกว่าปกติไปเลยหรือว่าสะท้อนต้นทุน จริงๆที่มันแพงขึ้นมากๆอันนี้ก็ น่าคิดเหมือนกัน หรือท่านผู้ชมอาจจะบอกว่าไอ้ตัวสถิติตรงนี้มันเชื่อถือไม่ได้ก็ได้นะอันนี้ลุงมาก็ไม่ได้เช็คละเอียดนะครับแต่ว่าเท่าที่ snap มาเนี่ยเขาก็บอกว่าก็เป็นอย่างที่เห็นนี่แหละนะแต่ว่าก็ไม่ได้มีรายละเอียดต่อว่าไปเก็บจากไหนยังไงนะครับแต่ลุงมาคิดว่าก็น่าจะจู่ๆคงไม่มโนทำกราฟตัวนี้ขึ้นมาเนาะก็ต้องมีที่มาที่ไปประมาณนึงแล้วก็อ้างอิงกับ Steam ด้วยนะครับก็คิดยังไงก็แบ่งปันความเห็นกันมาได้นะคิดว่าเรามีเกมออก วันหนึ่ง40 เกมเนี่ยเป็นไปได้ไหมนะลุงว่าเป็นไปได้นะเพราะมันเยอะเหลือเกินนะก็คิดยังไงก็แบ่งปันกันมาได้โอเคลุงมาลาไปแล้วนะเจอกันใหม่ถัดไปนะครับขอให้มีความสุขสำหรับทุกท่านสวัสดีเด้อ